อาหารเช้าแบบโรงแรม ทำกินเองได้ที่บ้าน ดูดูพี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ พี่บ่าวบอกเลย อร่อยไม่แพ้ที่โรงแรม ไปดูขั้นตอนการทำกัน ขั้นตอนแรกพี่บ่าวก็จะต้มน้ำ 1 ลิตร เปิดไฟกลางๆ ขึ้นมา พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเกิดฟองแบบนี้ที่ก้นหม้อ ก็ปรับลงมาเป็นไฟอ่อน แล้วก็เอาไส้กรอก แล้วก็แฮม เอาลงไปต้ม ใช้ไฟอ่อนระดับนี้ต้มไป 10 นาที พี่น้องอย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงไส้กรอกก็จะแตก ระหว่างนี้ก็มาเตรียมผักเพื่อจัดจาน เวลาไปตักตามโรงแรมใช่ไหม ก็ตามสะดวกสบายเลยนะ อาจจะมีผักมานิดหน่อยนะ ดูเหมือนรักสุขภาพ แต่เราก็ไม่กินมัน แตงกวา มะเขือเทศนะ นี่ก็ตามชอบสำหรับการจัดจาน ในส่วนของไส้กรอกแล้วก็แฮมนะ ก็ต้มไปครบ 10 นาที ก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะ ต่อมาวิธีการทำไข่ดาวแบบอาหารเช้าในโรงแรม ก็ใช้ไฟระดับอ่อนนะ เหลือเฉพาะตรงกลางแบบนี้เลย ก็ใส่เนยลงไปสักประมาณ 1 ส่วน 3 ช้อนชา แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป พยายามให้ไข่แดงอยู่ตรงกลาง ไข่ขาวก็จะเริ่มเซ็ตตัวขึ้นมา ถ้าหากว่าใครมีกระทะเล็กๆ แบบนี้นะ ก็สะดวกเลย เราก็ต้องใช้ไฟอ่อนนะพี่น้อง สุกมากสุกน้อยตามชอบ ถ้าใครที่ชอบสุกน้อย ก็แบบนี้เลย ก็เสร็จเรียบร้อย ถ้าใครชอบสุกมากก็กลับด้านได้ นี่ก็ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วพี่น้องดู ไข่ดาวก็เรียบร้อย คลุกลงไป ถ้าไม่มีกระทะเล็กแบบนี้นะ ก็ใช้กระทะใหญ่ได้ แต่ต้องใช้ตัวช่วยนิดหน่อยนะ แบบเนี้ยมีขายร้าน 20 บาทก็มี ใส่เนยลงไป เอาตัวช่วยมาวางเข้าไป ทีนี้ก็แค่ตอกไข่ใส่ลงไป เหมือนเดิมพี่น้อง ต้องการให้สวยก็คือไข่แดงต้องอยู่ตรงกลาง นี่ก็สามารถขยับได้ เอาละ อย่างนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลย ถ้าใครชอบแบบสุกมากนะ ก็กลับด้าน ก็เสร็จเรียบร้อย พี่น้องก็ลองทำดูว่าชอบแบบไหนนะ ถ้าหากว่าชอบสุกมากก็เป็นแบบนี้ เอาแฮมมา ตามด้วยไส้กรอก วิธีการต้มนะ พี่บ่าวบอกไว้เรียบร้อยแล้ว พี่บ่าวชอบทำแบบนี้ นี่ ปุ๊บเข้าไป ม้วน ตรงนี้แล้วก็ม้วนเข้าไปเลย ไม่วาง อีกสักชิ้นก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ซอสตามชอบ พริกไทยนิดหน่อย พอหอมๆนะพี่น้อง บางคนก็จะชอบเหยาะซอส พี่บ่าวอยากถามว่าเวลาพี่น้องไปกินอาหารเช้าที่โรงแรม พี่น้องกินอะไรบ้าง บอกมาหน่อยบอกมาหน่อยโอเคเรียบร้อยพี่น้อง ส่วนนี้ถึงเวลากิน ทุบเอาไปแบบนี้ จิ้มซอสตามชอบ ดู ทุบเข้าไป อาหารเช้าแบบง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้าน ขั้นตอนการทำไม่ยากพี่น้องวิธีการต้มแฮมแล้วก็ไส้กรอกทำตามที่พี่บ่าวบอกอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับไส้กรอกที่เราซื้อมานะ ก็เป็นเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆเลยปุ๊บก็ไป แล้วก็ทำเร็วมากพี่น้องแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ต่อมาในส่วนของไข่ดาว พี่บ่าวชอบแบบไม่ค่อยสุกนะพี่น้อง อันนี้พี่น้องก็สามารถที่จะทำได้เลยว่าชอบแบบไหน เยิ้มๆแบบนี้เลยดู ยา เหยาะซอสเรียบร้อย ใครชอบแบบสุกก็กลับด้าน พี่บ่าวชอบแบบยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ใครอยากกินนะสามารถทำกินเองได้ เอาละก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง